สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้มีจี้ใหม่มาด้วยกันทั้งหมด 3 จี้ด้วยกันนะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่เกี่ยวกับไฟวลาวาทั้งนั้นเลยเนาะจะเอามาให้ใครไปไม่ได้เลยนะครับผมนอกจากน้องตัวใหม่ของเรานักรบอัคคีสุขสาครนะครับผมซึ่งทาง GM ดูเหมือนจะคะยั้นคะยอให้เราหายังไงก็ไม่รู้นะครับผมเรามาดูกันที่จี้ใหม่กันหน่อยดีกว่านะครับผมจี้ใหม่มีทั้งหมด 3 จี้นะครับผมหาพิเศษ 1 จี้หาแบบธรรมดา 2 จี้หาแบบพิเศษนะครับผมก็จะเป็นหมัดปืนนักรบอัคคีสุดสาครนะครับผมก็ต้องมีน้องตำนานสุดสาครก่อนเนาะถึงจะหาจี้นี้ได้ความสามารถของเขานะครับผมก็คือเมื่อทุกเต๋านะครับผมผลักฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 70% เนาะผลักฝ่ายตรงข้ามไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มนะครับผมและมีโอกาส 50% ป้องกัน debuff นะครับผมที่เกิดขึ้นกับฉันเนาะแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการเกิดการแจ้งเตือน victory นะครับผมมีโอกาส 90% ที่จะขังกรงฝ่ายตรงข้ามไปเลยทั้งหมด 1 ครั้งถ้วน มันแตกต่างจากอะไรอันเก่า เหมือนอันเก่าเลยนะครับผมส่วนจี้ใหม่นะครับผมที่สามารถหาได้ในอีเวนต์เนาะก็คือหอกป้องกันพิพากษานะครับผมความสามารถของหอกนี้ก็คือเมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการย้ายทันทีมีโอกาส 35% เรียกฝ่ายตรงข้ามมายังตำแหน่งที่ฉันยืนอยู่แล้วก็แลกเปลี่ยน marble นะครับผมไม่ว่า marble ใครจะเยอะกว่ากันก็แลกหมดนะครับผมดังนั้นถ้าเกิด marble เรามี 10M นะครับผมเขามี 0 มันก็จะเปลี่ยนเป็นเขามี 10M เรามี 0เหรอทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย เฮ้ยมันก็ต้องดึงมันก็ต้องมากกว่าหรือเปล่าทำไมเขาไม่เขียนไว้ ในตอนนี้การยกเว้น การทาสีของฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผล การยกเว้นและการทาสีของฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผลก็คือไม่สามารถยกเว้นข้ามผ่านทางได้และไม่สามารถทาสีได้นะครับบวก 10% เมื่อไม่แสดงผลเนาะเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผมรับ 60% ของค่าก่อสร้างก็คือโคตรน้อยน้อยสุดๆแทนที่มันจะเป็น 80 หรือไม่ก็เป็น 100 นี่แค่ 60 คือน้อยมากน้อยไปไหนเพราะว่าเขาจะให้เราหาแบบ dark ยังไงล่ะแบบ dark มันก็กระโดดไป 65 โอ้ยทำไมมันน้อยขนาดนี้เนี่ย น้อยแบบ โอ้ยน้อยไม่น่าหาโอ้โหที่ต่อไปนะครับผมลูกแก้วแมกมา super shield นะครับผมซูเปอร์เฉยๆไม่มี shield เนาะความสามารถก็คือเมื่อเราทะลุเต่านะครับผมมีโอกาส 45% ที่จะชาร์จ super shield สามารถใช้ได้สุด 2 ขั้นบวก 10% เมื่อไม่แสดงผลนะครับผมอีกทั้งเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark 50% พูด landmark ตามนะครับผมเมื่อฉันถึง turn ของฉันและตกไปยังเมืองของฉันนะครับผมมีโอกาส 40% ที่จะขังกรงฝ่ายตรงข้ามภายในแถวเนาะอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับผมที่แย่ที่สุดคืออีนี่ และอีนี่ที่แจกฟรีแต่เหมือนจี้เก่า ก็ไม่เหมือน การเอฟเฟกต์อันตรายมันก็ เอามาใช้กับน้องเนาะเพราะว่าน้องไม่มีการเอฟเฟกต์อันตรายใช่ไหม เขาคิดมาแล้วนะครับผม เขาคิดว่าต้องใช้ด้วยกัน เขาคิดว่าเราต้องเดินผ่านศัตรูแน่ๆเลยเราก็เลยจะไปต่อยศัตรูซะนี่แน่อย่างนี้เหรอ <laughs> ตลก โอเค วิธีการหานะครับผมทั้งหมดทั้งมวลนี้เราสามารถหาได้แบบง่ายๆนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมนะครับผมตรามังกร 2 อันเปลวไฟมังกร 2 อันหินสาบอีก 2 อัน แล้วก็การ์ดครบรอบ 11 ปีมาอีกแล้วนะครับผมกูไม่รู้เหรอว่าอยู่มา 11 ปีแล้วนะ นั่นน่ะสิ แล้วก็สะสมนะครับผมเปลวไฟนิรันดร์จาก A บวกแล้วก็ A นะครับผม 6 ชิ้นเนาะเพื่อเอามาแลกนะครับผมเป็นตั๋วแลกการ์ดใหม่นะครับผมที่มีคำว่า new อยู่แล้วก็จะเอามาแลกเป็น new 2G นี้ได้ ส่วนความสามารถของท็อปนะครับ แลกตรงไหนล่ะ นั่นน่ะสิ ตอนนี้มีแค่ new นะครับผมไม่มีท็อปเนาะท็อปแลกยังไง ไม่มี อันนี้ก็เป็นแบบที่ถูก dark ไม่มี โบนัสธนูคีไม่มา สิทธิประโยชน์นะครับผมเนี่ยที่เขาบอกว่าแจกฟรีนะครับผมเราต้องมีตำนานอัคคีนักรบนะครับผมเราถึงจะได้มาเนาะถ้าเกิดว่ามีแค่ EVO นะครับผมเราก็จะได้เปลวไฟนิรันดร์ไปได้เลย ส่วนเปลวไฟนิรันดร์นั้น โปรดติดตามรับชมตอนต่อไปจ้า ไม่ใช่ มันต้องรู้แล้ววันนี้นี่เปลวไฟนิรันดร์อ๋อเอามาแลกอันนี้ไง เอามาแลกน้องนิวนะครับผม แล้วท็อปล่ะ อ๋อท็อปนี่ไง ท็อปก็แลก6ส่วน popular เหรอ popular แลก5จี้ท็อป ท็อปแล้ว ท็อปแล้วอ๋อท็อปแล้ว popular ก็ป๊อปอยู่ เพราะว่าความสามารถในการเลือกทอยได้หน้าถอยหลังแล้วก็เลือก warp อ่ะมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับผม แต่ติดตรงที่จะเจอดัก warp นิดๆหน่อยๆ ก็ไม่ได้เป็นปัญหาเนาะก็ warp ไปคุกเล่นๆหนึ่ง turn จบๆ ส่วนตอนนี้นะครับผมเราสามารถหาจี้ dark ได้จากการที่เราหาวัตถุดิบเสียแค่เพชรนะครับผมไม่ต้องเสียเงินเนาะใครคิดว่าเงินมันหายากกว่าเพชรก็มาทำอันนี้ได้นะครับผมแต่ใครเล็งเห็นแล้วว่าเอ้ยจี้ dark ที่มาพวกนี้มันไม่น่าหาเลยก็ข้ามไปได้นะครับผมรอตัวละครตัวใหม่ดีกว่าเนาะสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าขอทุกคนมีความสุขกันและเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าอะไรเกมเศรษฐีนะครับผมไปแล้วครับ โอ้น้องโครเก่าขนาดนั้นยังเล่นได้คิดดูดิ โหดจริงๆ